Unbox พัสดุกันจ้ะทุกคน มีอะไรบ้างมาดูกันจ้ะ เดี๋ยวเราจะลองชิ้นเล็กๆไปหาชิ้นใหญ่ก่อนจ้ะทุกคน ของมาหลายวันแล้วทุกคน ไม่ได้แกะ คือ F แล้วก็ขี้เกียจแกะไง เออ ทำได้อย่างนี้สิ มาดูว่าอะไร มันคืออะไรชิ้นแรก อ๋อ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคน ค่อยๆลืมอ่ะ ไฮไลท์หน้าฉ่ำ เออ ทุกคน ไฮไลท์หน้าฉ่ำนะจ๊ะแม่ ไหนใครใช้เหมือนกันบ้าง คอมเมนต์มาหน่อยสิ โอ้ เขาห่อมาดีมาก คือของเก่าอ่ะ ยังไม่หมดทุกคน แต่ทีเนี้ย มันร่วงหล่นพื้นแตกหมดเลย ค่อยก็เลยสั่งมาใหม่ ไม่รู้ตัวเดียวกันหรือเปล่า เออ อันเดียวกันไหมเนี่ย อันเดียวกันนะทุกคน แต่จะบอกว่าอันเนี้ยกดมาคือ 100 กว่าบาททุกคน อันนี้กดมาแค่หลักสิบเอง เอ้ย คือดีแต่วะ ทุกคนใครอยากใช้นะ พิกัดในตะกร้า แต่ประเด็นคือแกะบ่ได้วะ เดี๋ยวแกะให้ดู เดี๋ยวแกะให้ดู คือใช้ดีมาก ไฮไลท์หน้าฉ่ำทุกคน คือแบบ คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะช่วยให้หน้าเราแบบฉ่ำขึ้นอะ มีมิติขึ้นมาทันที คือสวยเงาวาววับเลยแหละ อันนี้เรื่องจริงนะ ไม่ได้โม้เลยนะ อันเดียวกันน่ะ แต่ทำไมรอบก่อนเรากดมามันราคามันแรง โอ้ย แกะยากแกะ นี่ทุกคนดู เหมือนกันแหละ เราว่าเหมือนกันเนี่ย เหมือนกันนี่ สีสวยกิ๊กเลยอะ นี่ อันนี้คือมันเก่าแล้วเด้ <laughs> ของใหม่มันจะประมาณนี้ทุกคน คือไฮไลท์หน้าฉ่ำ นี่เป็นไง ก็เอาแผ่นเขาออก ไม่ปัดเยอะนะ ทำไมมันคือบ่เห็นวะ ทุกคน จะปัดยังไงเจ้าจะเห็นอะ มันจะช่วยให้หน้าเราฉ่ำวาวเงาวาววับ เห็นไหม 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 เงาไหม เออ เนี่ย ก็อย่างนี้แหละแม่ ใช้ดีทุกคน บอกเลยว่าใช้ดี ไม่งั้นไม่สั่งมาหรอก ไม่สั่งมาอีกรอบหรอก เพราะว่าอันเก่า เดี๋ยวให้ดูอันเก่านะ คือยังดีสภาพดีหมดทุกคน แต่ทีเนี้ยวันนั้นนอนแล้วก็ไปโดนกระเป๋าเครื่องสำอางดูดิ แตกมุ่นเบิดพี่น้อง โอ้ย ค่อยละเสียดาย คือมันใช้ดีมาก ก็เลยต้องสั่งมาใหม่อ่ะ เรียบร้อยนะจ๊ะ ใครสนใจไฮไลท์หน้าฉ่ำพิกัดในตะกร้านะจ๊ะ คือใช้ดีมากๆ ใช้ดีบอกต่อ ใช้ดีมารีวิวนะจ๊ะแม่จ๋า อ่ะ ทีนี้มาดูชิ้นต่อไปจ้า มาดูซิ มาดูซิทุกคน มันคืออะไร ขยันรีวิว ขยันสั่ง ขยันเยอะมาก อ่ะ ทุกคน ไม่รู้ว่าสั่งมากี่อันแล้วทุกคน แต่แบบนี้เพิ่งจะได้สั่งนี่แหละ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาทำยังไงด้วยนะ ประเด็นคือข่อยใส่บ่เป็นได้พี่น้อง ยังแกะก็ยังแกะไม่เป็นเลยเนี่ย อ่ะ แบบใดเนี่ยฮะ แบบใดฮะ แบบใดก่อน นี่ ทุกคนดู สั่งในนี้แหละ กดในตะกร้านี่แหละทุกคน แต่ทีนี้ยังไม่รู้ว่ามันจะเชื่อมต่อกับมือถือยังไงเนี่ย ค่อยต้องไปศึกษาก่อน ใครรู้วิธีช่วยบอกหน่อย ถ้ามันกดนี่มันจะขึ้นเลยไหมอะ มันจะขึ้นเป็นยังไงเนี่ย อ่ะ ค่อย เอ้ย นี่เป็นไง ขึ้นมาอย่างนี้นะทุกคน เพิ่งจะมาแกะกล่องครั้งแรกนะเนี่ย เออ ใครรู้วิธีเชื่อมต่อบอกหน่อยนะ เดี๋ยวกำลังศึกษาอยู่ เออ ไม่รู้มันทำยังไงมั่งเนี่ย แต่ว่าใช้ได้อยู่นะแม่ สวยงาม ก็จะมีสายตัวชาร์จไหมเนี่ย เออ ค่อยก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็เพิ่งสั่งมาทุกคน ศึกษาดูไป พิกัดในตะกร้านะจ๊ะ สมาร์ทวอทช์ จากราคา 1,000 กว่าบาททุกคน ค่อยกดมาได้หลักร้อย เอ้ย อยากลองดูว่ามันจะเป็นยังไง มันจะใช้ดีไหมทุกคนอ่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะจ๊ะทุกคน อันนี้มาแกะกล่องให้ดูก่อนนะจ๊ะ นี่จ้ะทุกคน หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ใส่สีดำนะจ๊ะ เออ เอาลองใส่ดู เฮ้ย มันเป็นไง มันเก๋นะทุกคน เออ มันก็เก๋อยู่นะ แต่ว่ามันก็มีทั้งดีและไม่ดีใช่ไหมทุกคน ของดีไม่มีในโลก ถูกและดี มันอาจจะมีแต่ว่าเราต้องหาให้เจอไง แต่ก็ไม่รู้ว่าอันนี้ค่อยหาเจอหรือเปล่านะ ใครเคยสั่งไปแล้วคอมเมนต์มาหน่อยว่าดีไหมอ่ะ บอกหน่อย เอา เดี๋ยวลองใส่ดูก่อน เออ มากด เออ มันขึ้นมาอยู่ทุกคน มันขึ้นมาอย่างนี้ให้อยู่ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นมากี่เมนู มันมีแค่นี้ แล้วก็อะไรอีกไม่รู้ ก็ยังไม่รู้เนี่ย ก็เพิ่งสั่งมาทุกคน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูนะจ๊ะ มาดูกันว่ามันคืออะไร มันคือหน่อยแท้ มันทำไมชิ้นน้อยๆแน่ๆเนี่ย เดี๋ยวดู ฉีกแม่งเลย โอ้ย ทุกคนดู สวยงามไหมเนี่ย ไหนล่ะ ผ้าที่เปิดมันอะ คือสั่งมาหลายวันแล้วนะทุกคน มันเป็นเสื้อคลุม โอ้ย สวยไหม ใส่ให้ดู เฮ้ย สวยอะ เขาเรียกว่าสีอะไร สีฟ้า เขาเรียกอะไร ฟ้าครามอะไรนี่แหละทุกคน ค่อยสั่งมา นี่เป็นไง แต่ค่อยไม่ชอบคอมันอะ แต่มันต้องเป็นอย่างนี้เนาะ เสื้อเชิ้ต เสื้อแบบ นี่ จะสีเห็นจังเลย แต่จะสี นี่ทุกคนดู เออ เอ้ย เก๋มากอะ ดู แขนมันก็สวยนะทุกคน มีหลายสีให้เลือกนะจ๊ะ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะ เสื้อกล้าม เอ้ย ไม่ใช่ เสื้อคลุมนะจ๊ะทุกคน นี่เลย สวยงามมากจ้ะแม่ ใครสนใจพิกัดในตะกร้านะจ๊ะ อันนี้มาทุกคนมาดูกันว่าชิ้นที่สี่คืออะไร ไม่ต้องบอกก็รู้ใช่ไหม เพราะว่าข้างกล่องเขาก็บอกแล้วไงทุกคน มันก็คือ แถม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  ว้าว ทุกคนดู คือเขาแพ็คมาคือดีมากแม่ดูดิ เฮ้ย ดีแท้ ดีแท้นะ ทำดีมากเลยอะ นี่ อ๋อ อันนี้นึกออกแล้วว่าเราสั่งอะไรทุกคน และนี่มันก็คือบะหมี่สาหร่ายเกาหลีทุกคน เดี๋ยวเรายังไม่กินตอนนี้ อันนี้เรามาแกะกล่องให้ดูก่อนทุกคน เออ 8 แคล เขาบอกบะหมี่สาหร่าย 8 แคลทุกคน เดี๋ยวจะมารีวิวอีกรอบทุกคน อันนี้มาแกะกล่องให้ดูก่อนนะจ๊ะ ชิ้นที่สี่ผ่านไปจ้ะแม่ อุ้ย อันนี้น่ารักจัง ไปทำอะไรได้มั่งเนี่ยฮะ เออ เข้าท่าว่ะทุกคนดูดิ เอาไปทำอะไรได้เนี่ย มันแบบว่า ดัดแปลงเป็นของใช้เราได้เลยนะเนี่ยทุกคนดู เออ เขาทำมาดีอะ มาดูอันนี้กัน ไหนหน้าหลังอะ มาดูซิ มาดูซิ ว้าว อันนี้ มันหกไหมเนี่ย มันหกไหม มันซึมออกได้นะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่า มันเลอะไหมเนี่ย มันคืออะไรก่อน ดูก่อน ดูก่อน มันเสียไหมเนี่ยฮะ ทุกคนมันเสียไหมอะ ตีนไก่ เดี๋ยวขอเช็ดก่อน นี่ทุกคนดู ไม่รู้นะต้องทดสอบแต่ว่าก็ยังไม่ได้กลิ่นของความเสียนะไม่ได้กลิ่นความบูดนะแต่ว่ามันเป็นกลิ่นความเปรี้ยวของการหมักดองอะทุกคน มันก็คือยำรากชู พริกมาล่าเดี๋ยวอ่านก่อนทุกคน โอ้ยขอตาร้ายพี่น้องเข้มข้นจัดจ้านเผ็ดยำรากชูพริกหมาล่า ยำรากชูพริกหมาล่าใส่ตีนไก่ด้วยทุกคน โอ้ได้เยอะจัง โอ้ทุกคนดูโอ้โห เยอะมากแม่อันนี้คือรากชูนะทุกคน มีความเผ็ดมีความกรอบมีความเปรี้ยวนัว จัดจ้านจริงๆอันนี้ตีนไก่ ตีนไก่เขาก็ ไม่เหนียวนะทุกคน อร่อย ตีนไก่เนียนๆอวบๆ กับแก้ม